ขออนุญาตนอนก่อนแล้วกันนะครับ กราบสวัสดีครับกลับมาแค่เกม Minecraft มอดมาสไรเดอร์นี่ก็เป็น อี พี ที่ ห้ากันแล้วนะครับ อุ้ยเชี่ยเชี่ยเป็น creeper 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 มาดีมาดีเออและใน อี พี นี้เนี่ยก็ คิดว่า อยากจะ ไป ลงนรกกันซะหน่อยดีกว่าก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
Okay.
ขอเอาอันนี้มาก่อนเลยครับ Diamond Pickaxe นะครับส่วนไอ้พวกนี้ขออนุญาตเก็บนะมีที่เก็บกันบ้างเปล่าวะเพื่อน ไม่มีเลยครับเพราะฉะนั้นเก็บในอันนี้เลยแล้วกันเอามาเรียงไว้เลยดีกว่าโอเค แล้วก็ขออนุญาตเก็บของสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับโอเคก็เก็บเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเพราะฉะนั้น ขอเอาอันนี้ก่อนแล้วก็ขอเอาทอสด้วยครับเราไม่มีทอสสักอันเลยนี่ผมต้องเบิกจากอันนี้กันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเรียบร้อยครับทอชแล้วก็ขอเอาที่ขุดเหล็กมาด้วยจะได้ขุดพวกถ่านด้วยนะครับเพราะว่าไม่เหลือเลยแล้วตอนนี้เออ แล้วก็ข้างในถ้ำก็คือมีแต่พวกแร่มาสไรเดอร์นะก็เดี๋ยวค่อยไลฟ์สดในการขุดแร่นะครับเพราะว่าแม่งเยอะเกินไปใช่ผมพูดจริงๆแล้วว่าเยอะเกินไปนี่ครับโกเราทำได้แล้วนะครับผมเออแต่แค่ยังขาดพวกไอคอนอีกเยอะ คือทำได้เกือบหมดอะเพื่อนแต่ว่าขาดแค่พวกส่วนผสมต่างๆอะนะใช่ครับเพราะฉะนั้นเราไปกันเลยดีกว่าก่อนอื่นก่อนได้ ครับสั่งน้ำมาก่อนครับไม่งั้นมึงจะทำยังไงล่ะจริงเปล่า เรียบร้อยอ่ามีบ่อน้ำใกล้ๆเปล่าไปสักไกลเลยเพื่อนมึงโอ้โห
Okay.
อันนี้เป็น เหมืองใหม่เหรอ โอ้โห เยอะเหลือเกินเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตตักน้ำตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวว้าไปกันเลยดีกว่ากับคู่กากสองแล้วกันไปครับคู่กากสองถ้าในถ้ำวันนี้ผมจำได้ว่ามันมีทางไปอยู่นี่เพื่อน เออคือเราว่ามันจะอยู่ในถ้ำลึกๆนะครับก็เลยคิดว่าอาจจะอยู่ประมาณแถวนี้นี่ไงกูเจอละ ขอขุดทองสักหน่อยแล้วกัน แป๊บนึงนะคือตัวนี้เนี่ยมันไม่มีการขุดสีนะครับคือมันเน้นแต่โจมตีไอ้เวรงั้นเราสาไปก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าไอ้ร่างนี้มันมีการทนไฟด้วยครับ โอเคก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ขออนุญาต save กลับบ้านก่อนครับไปเอาโอ้ยโอ้ยชุดเกราะของอันนั้นนะครับผมเอาฮิบิกิมาก่อนเลยด้วยความที่ว่าชึบชึบชึบอ่าชึบชึบชึบฮิบิกิมีขุดสี่นะครับขุดสี่หรือขุดห้าไม่รู้แต่ว่ามันขุดเร็วเออแค่นั้นแหละเฮียว่ามายังเอ็นแล้วเรียบร้อยนะครับผมโอเคงั้นเราทำการขุดก่อนสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับเนื่องจากว่านี้ที่ไรมันใช้เวลาขุดนานนะครับผมเพราะฉะนั้นขอตัดภาพเลยแล้วกันนะครับ
Okay.
อืม เจอเพชรแล้วครับขุดอยู่ดีๆเจอเพชรเฉยแต่ว่าขออันนั้นก่อนแล้วกันนะ ขออนุญาตวางดักไว้ก่อนเพราะว่าเท่าที่ขุดในทลากูเห็นแต่ละว่าโอเคมีแค่เม็ดเดียวนะครับ ถ้าจะไม่ผิดใน อี พี ก่อนเนี่ยเหมือนว่าจะเจอเพชรด้วยใช่ไหม พ่อมึงอะ อุ๊ยอุ๊ย อืม อืม ขออนุญาตปรับโหมดเลยละกันเป็นคุกกากนะครับรอบนี้
Okay.
ได้เวลาขุดเพชรแล้วครับ โอเคเจอเพชรอีกแล้วครับผม ว้าไปด้าเฉยๆไดมอนด์นี่ไงล่ะ โอเคแค่เม็ดเดียวก็เท่านี้พอแล้วกันนะครับ ไหนๆก็มาต้อนรับเราแล้วขออนุญาตวันพานสักหน่อยแล้วกันโอเคกลับไปยังบ้านของเรานะครับ เก็บของสักครู่หนึ่งโอเคมืดแล้วขออนุญาตนอนนะครับผม โอเค เอือ เอือมันอะไรแบบเนี้ย ในเมื่อมันเช้าแล้วเนี่ยเรามาทำงานของเรากันต่อเลยดีกว่าผมว่าผมจะสร้างไว้ข้างข้างในบ้านดีกว่าแล้วกันนะครับการพวก monster อะไรด้วยนั่นแหละ ตรงนี้น่าจะ work อยู่เคลียร์อะไรอีกนิดหน่อยก็น่าจะได้แล้วโอเค โอเค เรียบร้อยครับ เหลือแค่ตะกรวดใช่ไหม ไปตามหาตะกรวดกันต่อครับทุกคนไม่รู้ว่ามันอยู่ฝั่งไหนบ้างนะครับผมนะตอนนี้ไอ้เจ้าตะกรวดตามจริงข้างในก็มีแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปดูตะกรวดที่ข้างในบ้านก่อนแล้วกัน เพื่อที่มีในอันนั้นอยู่
Okay.
นี่ไงเจอแล้วตะกรวด ได้เวลากระเทาะตะกรวดเล่นแล้วครับทุกคนนะโอเคขออนุญาตทำการกระเทาะตะกรวดเล่นกันสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ เคได้มาที่เรียบร้อยแล้ว ชึบ เรียบร้อยครับเราจะได้ Flint and Steel มาแล้วนะครับแล้วก็ขออนุญาตเก็บอันนี้ก่อนทีมีเรื่องไม่ชอบมาพากลขึ้นมาเนี่ยลำบากนะ torch ก็เอาไปประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ torch อะสามอันพอหรือว่าทำอีกดีทำอีกแล้วกันนะครับเพื่อความปลอดภัยด้วยเราจะได้สำรวจยาวๆกันสักนิดนึง โอเคไปกันครับผมไปนรกกันเลยดีกว่าอ่ะฮ่าฮ่า อ่าเพื่อความปลอดภัยเนี่ยผมสร้างฐานที่มั่นไว้ด้วยเลยแล้วกันเผื่อที่เจออะไรแปลกๆมาปักกระแห่ขึ้นมาเนี่ย ลำบากนะ โอเคครับจัดไป <coughs> โอ้ยเฮีย โอ้ยชิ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  โอ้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  fuck man กูไม่อยากยุ่งกับพวกมึงไอ้สัสโอ้ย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  เดี๋ยวนะฮะแป๊บนึง เราต้องหาทางก่อนครับทุกคนสวยอะไรเฮียโอ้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  แม่งเผลอกดชิปเมื่อกี้ ว้า ไอ้ ไอ้เวน แม่งเอ้ยกดชิปมันทำพิษจริงเว้ยทุกคนเออสวยละเราไม่มีอานม้านะถ้ามีอานม้าเนี่ยก็จะได้ ไปจับไอ้เจ้าเชียนั้นได้อ้อ fuck โอเคดูเหมือนว่าต้องขึ้นไปข้างบนใหม่แล้วล่ะครับทุกคนนะเออ เวนตะไลจริงเชียวไอ้เหี้ย โอ้โอ้โหโอ้โห ตีแรงเหลือเกินพวกเองอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหโอ้โอ้โหกูจะต่อยกูจะต่อยแล้วเนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห อ๋ออ๋ออ๋อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยมึงเฮ้ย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 ไหนเฟรมบอดี้วะกูกูยังเจ็บอยู่เลยไอ้เหี้ย เฮ้ย แม่งไม่น่าใส่ตัวเหี้ยนี้มาเลยครับทุกคนนะ โอ้โหโอ้ กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วนะ เอาเป็นว่าผมขอเล่นแบบนี้แล้วกันนะครับ ขออนุญาต save ก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมขอทำทางนั้นก่อนแล้วกันนะ โอเค อ่า ก็เท่าที่เกิดมานะครับคือ แย่มากๆครับไม่มีเหี้ยอะไรดีเลยตรงเนี้ยเออไม่มีเหี้ยอะไรดีจริงครับทุกคน เพราะฉะนั้นผมว่าเราต้องหาร่างที่มันสามารถอันนั้นได้ว่ะเพื่อน ก็อย่างที่เห็นไปนะครับโลกของนรกนั้นไม่มีทางให้ผมได้เดินไปต่อเลยแล้วก็ถ้ากดชิปครั้งหนึ่งคือกูตกอะเพื่อนเออก็เลยแบบเดี๋ยวค่อยมาวันหลังแล้วกันนะ ใช่ครับค่อยมาวันหลังแล้วกันครั้งนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับผมกับโลกนรกนะครับวันหลังเดี๋ยวค่อยมาพร้อมกับมาเรเดอร์โกแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอไลฟ์สดก่อนสักครั้งหนึ่งในการขุดหาแร่ นะครับผมก็ถ้าปล่อยคลิปนี้แล้วคือผมก็ไลฟ์สดจบมันไปแล้วแหละทุกคนใช่ครับโอเคเหมือนเดิมใครชอบกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ see you ครับปิ้วเออชิบหายชิบหายชิบชิบหายเฮือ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  ขนาดตรงนี้กูยังไม่ปลอดภัยเลยเพื่อน ขอเอาอะไรมาอุดก่อนแล้วกันนะถ้างั้นอ่ะ โอ้ยโอ้ยก่อนจะจบ ได้อยากเล่นก็มาอีหนูอ่ะ ไม้หนูไม้หนูอยากเล่นก็มาเดหนู โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับไปครับกลับโลกเดิมของเรากันดีกว่าอยู่โลกนี้มันปวดใจเหลือเกิน โอ้ยเฮีย มึงตามมาทำห่าอะไรล่ะมึง โอเคนอนครับก็เดี๋ยวขอไล่โซนหา มาเรเดอร์ที่บินได้แล้วก็ทนทานไฟก่อนนะครับเช่นโกสกับวิสาดอะไรเงี้ยไปแล้วครับ